กินกันให้เต็มที่เลยนะเฮ้ย เฮ้ย มีใครอยากกินหูฉลามไหม พอดีอ่ะกูให้เรือย้อนเนี่ยจอด standby อยู่ที่อ่าวฮาวายเดี๋ยวได้ตัดมาให้กินสดๆเลยเดี๋ยวนี้กินอะไรไม่สดแล้วผื่นขึ้นหลังหูตลอดเลยเอาไหม
โอ้เว้ยมีเพื่อนรวยๆก็ดีเหมือนกันเนาะ มีของดีๆมาให้อิ่มหนำสำราญกันทุกวันเนาะ อุ้ยธิดา อยากกินโตเกียวบานาน่า ให้ห่อไปเอาจากญี่ปุ่นให้หน่อยดี
ได้สิ
ก็ได้ นี่มึงโชคดีนะที่ตอนนี้กูให้ลูกน้องเนี่ยไปลองน้ำไปจากทานน้ำแร่อะไรไม่รู้แถวภูเขาไฟฟูจิอ่ะมันบอกดื่มแล้วดีเดี๋ยวได้ให้ขนมาพร้อมกันไปเลยประหยัดค่าเจ็ตด้วยเดี๋ยวโทรบอกกัน
นี่ทำไมไม่ขึ้นมานั่งกันดีๆอ่ะ
ไม่เอาอ่ะพี่เกรง
เกิดมาไม่เคยคบเพื่อนที่มีเงินเกิน100 ล้านทำตัวไม่ถูกอ่ะ
คือป้าพูดตรงๆนะคะคือป้ารู้สึกว่าถ้าขึ้นไปนั่งทานเทียบคู่กับคุณธิดากับคุณภูผาป้ารู้สึกว่ามันไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงนะคะ
เฮ้ยส่วนกูไม่เกี่ยวนะเวลาที่นั่งไม่พอเนี่ยพวกมึงให้กูนั่งพื้นอยู่แล้ว
ทำตัวตามสบายเถอะจะรวยยังไงก็เพื่อนกันเหมือนเดิม
เอางี้ จ้างคนละ 2,000 ขึ้นมานั่งดีๆมาอ่ะไอ้ต่อไป เอาไปเถอะนะ อ่ะข้าว ไม่ต้องไหว้
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้ระวังเพื่อน ส่วนดีเจนี่ถ้าจะจ้างยากกันไป 4,000 เลยนั่งดีๆ ก็แค่เนี้ย